เรื่องนี้ไปดูในความเงียบที่อยู่ๆไม่เงียบซะงั้น
กับผมนายชลินผินกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครในสถานีดับเพลิงและกู้ภัยธนบุรี
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยธนบุรีครับกำลังสงบเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติดีผมมาส่งของครับส่งของก็มาสิมาเลยมาแล้ว เฮ้ยไอ้บ้าแกส่งของอะไรอย่างนี้วะเนี่ยส่งให้ถึงที่ถึงใจไงมันถึงเกินไป ดูสิโอ้โหพังหมดเลยอะอะไรของแกวะเนี่ยโอ้โหดูพังพินาศเละเทะหมดเลยโอ้โห ไปดูอีกทีดิเอา มาแล้วส่งของ โอ้โหเฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ยเฮ้ยแกมายังไงเนี่ยโอ้โหมายังไงเหรอครับนี่มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับตัวผมครับที่วงกลมแดงๆเนี่ยตัวผมเนี่ยแหละครับเนี่ยผมอยู่ดีๆนะคันขาวเขาเปลี่ยนใจจะเข้าเลนขวาผมมาเร็วแบบเบรกไม่ทันครับเบรกไปเบรกมาเลยเลี้ยวเข้ามาหาพี่นี่แหละครับนี่ โอ้โหเฮ้ยพังพินาศหมดเลยเฮ้ยหมดแกมาอย่างนี้ปังเลยโอ้ปังที่ดังๆใช่ไหมครับไม่ใช่ปังแบบนั้นปังปีนาศอ่ะ
รับรองว่าปังนะครับรับรองว่าปังปีนาศรับรองได้เลยไม่พลาดต้องปังปีนาศปีนาศแน่นอน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ได้มีรถกระบะสีแดงเฉี่ยวชนกับรถเก๋งทำให้เสียหลักพุ่งเข้ามาในสถานีดับเพลิงและกู้ภัยธนบุรีทำให้รถเจ้าหน้าที่เสียหายจำนวนหลายคันจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ถึงอุบัติเหตุจะไม่ดีแต่เลือกที่เกิดเหตุได้ดีนะขอชมเลย
ขอขอบคุณคุณชรินทร์ผินกับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเรื่องพุ่งเข้าสถานีดับเพลิง